ผจญภัยของดินกับเลือดหยดน้อย ดินเป็นเด็กชายดินปั้นที่แข็งแรงและชอบเล่นสนุก วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเล่นอย่างเพลิดเพลินในสวน อากาศก็เริ่มแห้งและเย็นลง ทันใดนั้น ดินก็รู้สึกแปลกๆ ที่จมูกของเขามีของเหลวสีแดงหยดลงมา โอ๊ะ เลือด เขาร้องอุทานเบาๆ นี่คือ เลือดกำเดาที่เกิดจากเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ในจมูกของเขาแตกนั่นเอง ดินตกใจและไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขาเงยหน้าขึ้นฟ้า คิดว่ามันจะช่วยให้เลือดหยุดไหล ทันใดนั้น คุณหมอเมตตา คุณหมออดิน ปั้นผู้ใจดีก็ปรากฏตัวขึ้น อย่าเงยหน้านะจ๊ะดิน เธอกล่าวด้วยรอยยิ้ม การทำแบบนั้นจะทำให้เลือดไหลลงคอ และอาจทำให้สำลักได้ คุณหมอเมตตาสอนวิธีที่ถูกต้องให้ดิน เราต้องนั่งลงแล้วก้มหน้ามาข้างหน้านิดหน่อยนะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบที่ปีกจมูก เบาๆแบบนี้ คุณหมอเมตตาสาธิตให้ดู ดินทำตามที่คุณหมอเมตตาสอน เขาบีบจมูกของตัวเอง แล้วนับในใจช้าๆ บีบไว้อย่างนี้ นานประมาณ 15-20 นาทีนะจ๊ะ เพื่อให้เลือดได้มีเวลาแข็งตัวและหยุดไหล คุณหมออธิบาย ไม่นานเลือดก็หยุดไหล ดินดีใจมาก ขอบคุณครับ คุณหมอเมตตา เขากล่าว ทำไมเลือดกำเดาถึงไหลเหรอครับ เกิดได้จากหลายสาเหตุจ้ะ คุณหมอเมตตาตอบ อย่างเช่น อากาศแห้งการแคะจมูก หรือการสั่งน้ำมูกแรงๆ ก็ทำให้เส้นเลือดฝอยเล็กๆ ในจมูกแตกได้ ดินเข้าใจแล้ว ตอนนี้เขาไม่กลัวเลือดกำเดาอีกต่อไป และยังรู้วิธีปฐมพยาบาลที่ถูกต้องเพื่อไปสอนเพื่อนๆดินปั้นคนอื่นได้อีกด้วย